รอบนี้นะคะ Exotic Culinarian Chest เราซื้อมาทั้งหมด 50 แพ็คด้วยกันค่ะ นี่ข้างคุณหมูคริสพีออกมาเป็น เฮ้ย Badland Pepper เป็นพริก Badland นะคะเปิดในหม้ออะหมุนในหม้อเนี่ยอะออกมาเป็น อุ้ย Badland Pepper Legendary มาอีกแจงขอมากกว่าเบคอนไอไม่เอา
เฮ้ย
bacon pig อะอุ้ยฮอทดอกมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แต่แจงอยากได้อันเนี้ยแจงอยากได้ King Cabbage อะเป็นแบบว่ากะหล่ำยักษ์ แล้วก็ Rainbow Lobster อู้จะได้ไหมเนี่ย โอ้ bacon pig ไม่อยากได้เลยอี bacon pig เนี่ยปึ๊บ
เฮ้ยของแท้ครับน้องๆส่วนพี่อ่ะ
Lobster ว้าว
7% มันออกอยู่แล้ว
มา ขอเหอะ เฮ้ย โอ้โห rainbow pack มาผ่านหน้าไปนิดเดียวโถเอ้ย
เฮ้ยโอ้ โห แล้วเฮ้ยพร้อมกันด้วย
ไป
มันมาแล้วเพราะว่าแพ็คมันอยู่ใกล้ๆแล้วไอ้ rainbow pack เนี่ย
ขอแตะหน่อย เฮ้ยพี่รันเจได้ล็อบสเตอร์2ตัว
เฮ้ยมันต้องเป็นของเขาเลยหรือเปล่า
เฮ้ยเจได้ล็อบสเตอร์ 2 ตัวติดเลยอะดูดิ
อุ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
แจงเติม Robux มานะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครอยากเติม Robux เนี่ยจริงๆแล้วว่าตอนนี้เขาไม่ได้หายากเนอะทุกคนเราสามารถซื้อได้ที่แอปส้มหรือว่า Shopee นั่นเองนะคะเป็นว่าใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวแจงปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะ สามารถไปเติมได้นะคะ Robux แล้วก็ลองเอามาสุ่มดูเผื่ออันเดียวแล้วเพื่อนๆจะโชคดีนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้การเติม Robux มันไม่ยากแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแค่จิ้มลิงก์แล้วก็ลองกดไปซื้อกันดูนะ
สุดท้ายมันก็คือดวงไงพี่แจง
ว้ายโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยแจงอะขาดอีกแค่อันเดียวนั่นก็คือตัวของกระหล่ำยักษ์นะคะและแจงจะไม่ยอมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจงขออนุญาตไปเติม Robux ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาค่ะอย่าลืมนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากเติม Robux เนี่ยราคาดีสามารถจิ้มไปได้เลยนะคะจุ๊บแจงจะทิ้งลิงก์ในตะกร้าให้นะคะทุกคน